อาหารเช้าวันนี้นะครับ ก็จะมีพวก ผัดต่างๆ มีแต่ของทอดของมันทั้งนั้นเลยนะครับ หม้อนี้เป็นหม้อพวกข้าวต้ม แล้วนี่เป็นพวก ของทอดทั้งนั้นเลย เราตักมาแล้วครับ นี่ผัก ทั้งหลายไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวน้ำจะหก เดี๋ยวชิมผักดูก่อนอันนี้จะเป็นผัก มันเหมือน ผัดไทยอะคล้ายๆผัดไทยผัดซีอิ๊วรสชาติจะเป็นยังไงเนี่ย อืมจืดเลย
อาหารจีน ที่นี่จืด
ไม่จืดก็เค็ม
จืดเค็มมัน
วัดผู่เจ้าวัดพุทธแบบจีนวัดแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์หยวน ต่อมาปลายราชวงศ์หมิง ระหว่างสงครามได้เกิดไฟไหม้จนกระทั่งในสมัยราชวงศ์ชิง ได้ใช้เวลาในการบูรณะซ่อมแซมกว่า สองร้อยห้า ปี มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มากมายถือเป็นวัดที่มีความก้าวหน้าทางด้านวิชาการ ได้ใช้การศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับวิถีชีวิต รวมไปถึงวัฒนธรรมของพระพุทธศาสนาในช่วงปลายราชวงศ์ชิง และวัดแห่งนี้มีชื่อเสียงมากในหมู่ดาราผู้กำกับดังจากฮ่องกงนักธุรกิจและผู้บริหารอาทิเช่นเฉินหลงซึ่งมากราบไหว้เป็นประจำทุกปี
เราขึ้นมาสูง หลายขั้นอยู่นะเหนื่อยเลยล่ะ เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว เรามาถึงวัดแล้วนะครับ นี่น่าจะเป็นแค่ปากทางของวัด พอเราออกจากซุ้มแล้วนะครับ ฝั่งขวานี่ก็จะมี ให้ไหว้ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชั้น เรียกว่าอะไรที่ผูก ขอพร เราไปผูกขอพรที่ ตรงตรงหน้าพระแม่ เจ้าแม่กวนอิม
เมืองโบราณเจียจื่ออยู่ทางด้านหลังของภูเขาชิงเฉิง เป็นแหล่งมรดกโลก และถือเป็นจุดกำเนิดแห่งลัทธิเต๋า เป็นที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมระดับ สี่ เอ มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปี และถูกขนานนามว่าเมืองโบราณที่สวยที่สุดในเสฉวน และยังเป็นหนึ่งในสิบเมืองที่สำคัญที่สุดของมณฑลเสฉวน อาคารสิ่งปลูกสร้างที่นี่จะเป็นสไตล์เสฉวนตะวันตก
นี่ไข่นกกระจอก
และราชวงศ์ชิง และปัจจุบัน ยังมีต้นแปะก๊วยอายุกว่า หนึ่งพัน ปี รวมไปถึงเจดีย์สมัยราชวงศ์ชิง และวัดโบราณสมัยราชวงศ์จิ๋น
เอามาล่ะ
块钱三块，三块十块。
เขื่อนโบราณตู้เจียงเยี่ยน เป็นเขื่อนโบราณที่มีชื่อเสียง มีอายุ สองพัน กว่าปี เป็นเขื่อนแรกของโลกที่เป็นระบบชลประทานที่มีชื่อเสียง แก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซ้อนของเมืองได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ ห้า เอ ในช่วงเวลาค่ำมีเปิดไฟแสงสีฟ้ากับตัดกับแสงสีเหลืองที่ตัวอาคาร มีสะพานสองจุดคือสะพานหนานเฉียวและสะพานหลางเฉียว สวยทั้งสองสะพานเลย สะพานจะติดอยู่กับเมืองโบราณกวนเซียน ส่วนอีกฝั่งจะติดกับร้านค้าและร้านให้เช่าชุดถ่ายรูปสวยๆ
เราเดินเข้ามาในซุ้มแล้ว
สาวๆเขาถ่าย
ซุ้มนี้เป็นซุ้ม การข้ามแม่น้ำ โอ้น้ำไหลเชี่ยวมากเลย
ที่เมื่อกี้ไงที่เรา
อ่านี่เราข้ามแม่น้ำมาแล้ว
เอาชาร์จโทรศัพท์แล้ว ชาร์จเปล่า
ตลาดตรงนี้คนคึกคักมากครับ ขนาดวันนี้เป็นวันจันทร์นะ ตอนหกโมงเย็น
始终打不通。
อันนี้เขาขายอะไร คนต่อแถวเยอะจัง นี่ขายเนื้อ เนื้ออะไรกันไม่รู้ แห้งๆ สงสัยจะเป็นขายเนื้อเป็ดมั้งครับ ร้านนี้พวงกุญแจ หมีแพนด้าเยอะมาก อันนี้ใบชา
果茶尝一下，北京山没酸的，没的，确实不是的果茶，果茶尝一下姐姐。二个果茶尝一下，巧克力个玫瑰，我来一下。
โอ้เห็นสตรอเบอรี่ไหมครับ โอ้ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ส้มนี่หวานมากเลยนะครับ อันนี้เป็นร้าน แต่งตัวเป็นสาวจีน ถ่ายรูป ประมาณ สองพันห้าร้อย ใช่ไหม
各位游客，大家好，欢迎光临森鱼舞台。现推出一百九十九九套餐，
น่าประมาณ สองพัน ถึงสองพันห้าร้อย แต่งตัวแต่งหน้าให้แต่งทรงผมให้พร้อมชุด อันนี้ก็ทุสตรอเบอรี่อีกเจ้าหนึ่ง สิบแปดหยวน ต่อครึ่งกิโล สิบแปดหยวนก็ตกประมาณน่าจะประมาณร้อยหนึ่ง เขาแวะมานั่งกันตรงนี้ อ๋อ นี่มันถ่ายหลบถ่ายรูปโคมไฟ โอ้ย น่ารักจังเลย สาวจีน นี่ครับกำลังแต่งหน้า แต่งหน้าแต่งตา ตรงนี้มีทางขึ้นไปข้างบนด้วยนะครับ ให้ไปทางจุดชมวิว เพื่อดูข้างบน เดี๋ยวเดินขึ้นไป โอ้ เหมือนเราขึ้นอยู่บนภูเขาหนังจีนเลย เอ่อ ขึ้นอยู่บนหลังคาหนังจีน นี่ที่เขาถ่ายวิเหมือนกับถ่ายรูป อ่า นี่ก็อีกคนหนึ่ง ใส่ซ่อตรงนี้เป็นที่สำหรับถ่าย ตอนนี้เราเดินทางกลับแล้วนะครับ ทีนี้กำลังข้ามสะพานซึ่งเขา แต่งแฝงเป็นสีออก น้ำเงินน้ำเงินเขียวๆ ก็ถ่ายกันอยู่นะครับ เดินลงบันไดแล้ว บันไดเขาก็ตกแต่ง เป็นแสงสีเหลืองอยู่ ตอนกลางคืนแล้วเขาเปิดแสงไฟดูอลังการมาก ข้างๆเขาก็ ถ่าย อัลบั้มกัน เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ